สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหน่งอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันวันอะไรคะเด็กๆ วันพุธที่ สอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย นะคะ อย่าลืมเข้ามาเรียนนะคะ ติดตามบทเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้ครบด้วยนะคะเด็กๆและสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะคะ โดยทบทวนผ่านปริศนาพาเพลินนะคะ ครูเหน่งก็จะมีปริศนามาอ่านให้เด็กฟังนะคะ และให้เด็กทายว่าเป็นพยัญชนะอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ปริศนาข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ว่าตัวฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า ดังเอกเอกเอก เอ๊ะ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรคะเด็กๆ อ่า เฉลยคือตัวกอไก่นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูต่อเลยค่ะ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมา ทำอาหารเอ่ย เอ๊ะ คุณแม่ใช้อะไรนะ นำอะไรมาทำเป็นอาหารเอ่ย ตัวอะไรคะ ขอไข่ถูกต้องนะคะ มาดูกันต่อเลย จะดู อ่า ต่อไปนะคะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่สี่ขา เลี้ยงไว้ไถนา หน้าตาคล้ายวัว เอ๊ะ ตัวอะไรนะ หน้าตาคล้ายวัว คอควายนั่นเองนะคะ เด็กๆตอบถูกกันทุกข้อไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่หลากสี เลื้อยไวเร็วรี่ มีพิษร้ายเอ่ย ตัวอะไรนะ เลื้อยได้ มีพิษด้วย งองูนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ มาดูตัวต่อไป ฉันคืออะไร ตัวใหญ่งาขาว มีงวงยาวๆ เอาไว้ลากซุง เอ๊ะ ตัวอะไรนะ มีงาแล้วก็มีงวง ชอช้างถูกต้องค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะเด็กๆ ตัวต่อไป ฉันคืออะไร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ เก่งการสู้รบ อ๋อ ตัวอะไรนะ เก่งในเรื่องสู้รบ ตัวอะไรเอ่ย ทอทหารนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ตัวต่อไป ฉันคืออะไร อยู่ในที่รก เนื้อตัวสกปรก รังแสนรกเอ่ย เอ๊ะ ตัวอะไรอยู่ในรังนะ และรังสกปรกด้วยนั่นคือ นอหนูนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียว ใบกลมใบเรียว สีเขียวงดงาม เอ๊ะ อะไรนะ บอใบไม้ถูกต้องนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ฉันคืออะไร ใช้ครีบใช้หาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอ่ย เอ๊ะ ตัวอะไรนะ อยู่ในน้ำตัว ปอปลานั่นเองนะคะ เอ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เด็กๆตอบถูกบ้างไหมคะ ตอบถูกกี่ข้อแล้วเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปดูตัวต่อไปกันนะคะ ว่าคือตัวอะไร ฉันคืออะไร ตาโตสองข้าง มีปีกนำพา หาเหยื่อกลางคืน เอ๊ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ มีตาโตสองข้างเลย ตัวอะไรคะ ฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เด็กๆตอบถูกครบทุกข้อกันไหมคะ ใครตอบถูกครบทุกข้อนะคะ ยกนิ้วโป้งให้ตัวเองสองข้างเลย ยอดเยี่ยมเก่งมากค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แล้วก็ทำใบงานนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้อยู่ในเล่มธรรมชาติรอบตัวนะคะ เราจะมาเก็บแบบฝึกหัดหน้าที่เรายังไม่ได้ทำกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดนะคะ เด็กๆ อ่า หน้าที่เจ็ดนะคะ ก็เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วจะเจอเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมว่างๆใช่ไหมคะ อ่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็เขาให้เด็กๆนะคะ สร้างภาพดอกไม้จากการติดปะนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ตัดกระดาษนะคะ เป็นรูปเรขาคณิตนั่นเองนะคะ และนำมาประกอบนะคะ ให้เป็นรูปดอกไม้ เด็กๆจะใช้รูปเรขาคณิตอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า สามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม วงรีได้หมดเลยนะคะ หรือเด็กๆอาจจะทำเหมือนตัวอย่างก็ได้นะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย อ่ะ ตัวอย่างตรงนี้ที่เขาให้มามุมบนด้านขวามือนี้นะคะ เด็กอาจจะทำเหมือนในตัวอย่างก็ได้ หรืออาจจะไม่ทำเหมือนก็ได้นะคะ อาจจะทำตามจินตนาการของเด็กๆก็ได้นะคะ อย่างของคุณเหน่งก็ไม่ได้ทำเหมือนตัวอย่างนะคะ อ่า นี่ของคุณเหน่งก็ทำแบบนี้ คุณเหน่งใช้นะคะ รูปทรงเรขาคณิตที่ใช้ก็จะมีวงกลมนะคะ อ่า แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ เด็กๆอาจจะทำเหมือนของครูเหน่งก็ได้ หรือทำแบบในแบบตัวอย่างที่เขาให้มาก็ได้นะคะ หรือจะทำเองตามจินตนาการก็ได้หมดเลยนะคะนำมาปัดติดนะคะ แปะลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะ ค่ะและเมื่อเด็กๆนะคะทำในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มธรรมชาติรอบตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้หยิบใบงานของเราขึ้นมานะคะ ใบงานอันนี้เป็นใบงานชุดใหม่นะคะ ของเดือนใหม่คือเดือนอะไรคะอ่าคือเดือนกุมภาพันธ์นะคะอ่าที่เด็กเพิ่งจะได้มารับไปนะคะสำหรับใบงานหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เติมพยัญชนะไทยนะคะอ่าพยัญชนะไทยโดยดูจากรูปภาพนะคะ อย่างเช่นเด็กๆดูซิรูปแรกคือตัวอะไรคะ ตัว กอไก่นั่นเองนะคะ เด็กๆก็ทำไมคะ เขียนพยัญชนะกอไก่นะคะ พยัญชนะไทยตัวกอไก่ลงไปในช่องวงกลมนี้นะคะอ่ะแบบนี้เลยอ่ะต่อไป ดูอีกตัวหนึ่งอ่ะจากรูปคือตัวอะไรคะ อ่าก็คือขอไข่นั่นเองนะคะ ให้เด็กเขียนเรียงเลยนะคะอ่ะต่อไปอันนี้เขามีมาให้และขอไข่แล้วก็เป็นอะไรคะ ขอขวดใช่ไหมคะอ่าและตัวต่อไป อันนี้คือตัวอะไรคะ คออะไรเอ่ยอ่าคอควายเก่งมากค่ะอ่าเด็กๆก็เขียนเติมลงไปนะคะ ที่เหลือให้เด็กๆลองเติมเองนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ดูสิคะว่าเด็กๆจะจำพยัญชนะไทยได้หมดหรือเปล่าและเขียนถูกต้องไหมนะคะ ค่ะเด็กๆและในวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ใช่ไหมคะ เป็นการทบทวนพยัญชนะไทยจากปริศนาคำทายใช่ไหมคะ และก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ